ตอนนี้เราปรับภาพเป็น very low เฮ้ย very low เหี้ยอะไร เราปรับภาพเป็น very high very low ก็แย่แล้ว นี่เราปรับเป็น very high นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองเล่น very high กันว่า ตอนนี้ ซี พี ยู กูร้องแบบว่าร้องเสียงดังมากอะบอกตรง อุ้ย ภาพแบบ โอ้โห ภาพคือต้องลงสีเขียวนะตอนนี้ จริง โอ้โหไม่ได้เล่นกลางวันนานมากเลยอะจริง
You night owls may have seen lights flickering out at the Raft Supermax prison last night.
ถ้ามัน very high มัน
Sadly, it was not because one of their inmates got the chair. No. Apparently, someone there hit on an idea I actually think has merit, which is making that recidivist criminal Electro pay for his room and board by powering the prison himself,
โอ้โห
saving taxpayers' money. Not surprisingly, though, it turns out he hates actual work as much as he loves robbing and murdering, so they had to go back to the city's grid, which I'd imagine is why I still can't run my microwave and toaster at the same time without blowing a fuse!
เฮ้ย อะไรอยู่บนฟ้า อ๋อ เครื่องบิน เชี่ยว very high ทำไมมัน ภาพมันไม่ค่อยต่างจาก medium เลยนะเอาจริง ก่อนหน้านี้ผมเล่น medium มา แต่ว่ามัน อันนี้ก็ very high ก็ high หมดนี่หว่า ดูภาพ ก่อนหน้านี้ผมเล่น medium อะ เนี่ย อันนี้คือ medium ไอ้ที่มันต่างกันยังไงวะ มันต่างกันยังไงวะ กูไม่ค่อยเห็นความต่างเลยวะ ลองไปที่สูงๆ อันนี้คือ medium ภาพ low เป็นไงวะ เอ่อ setting ที่เดิม very low อันนี้คือ very low อะ display full screen ก็อันนี้ก็ครบ dynamic resolution ก็หกสิบนะ เราลองเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นไงวะ เอาอันนี้ off เราเลือกเลขไม่ได้ อันนี้ very low โอเค อันนี้คือ very low เหรอเนี่ย What the fuck man? ฮะ Very low bro what the fuck? ถามจริง very low กูเริ่มงงแล้วตอนนี้ <laughs> มันไม่ต่างกัน เออ อันนี้เริ่มเริ่มเห็นความต่างแล้ว ถ้า medium มา very low อะ ผมเริ่มเห็นความต่างแล้ว แต่ว่า มันไม่ต่างกันมากเลยนะ จริง มันไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย อืม เอาเดี๋ยวเราสังเกตตึกนะ ว่าแบบ ตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมในตึก เราลองใส่ อันนี้คือ low อันนี้คือ medium อันนี้คือ high อ๋อ high มันเริ่มมีเงาแล้ว อ๋อ เออ ความต่าง เออ ความต่างมันก็มีนะ ไม่แต่ถ้าบางคนไม่สังเกตดีๆ มันก็ไม่ค่อยมีความต่างอะไร ภาพมันสวย เอางี้ดีกว่า ภาพมันสวยเลยแหละ มันเลยแบบไม่ค่อยเห็นความต่าง ไหนลองดูมุมไกลบ้าง ถ้ามุมไกลมันเป็นไง มุมไกล อันนี้ very high โอ้ Very high Very low Very high อันนี้ very high Very low What the fuck man มันต่างกันยังไงวะ เปรต
You say hi to my kid? Hey, jerk.
เราต้องถ่ายที่นี่เหรอ โอเค อ่าไปตรงนั้นแล้วกัน อืม มุมไหนถึงจะสวยวะเนี่ย ข้างบนมี โอ้ ข้างบนก็มี ถ่ายบนนี้ดีกว่า ได้อยู่ ได้อยู่ ปั๊บ
Ooh, love that shot.
โอเค โอ้โห โอ้ And the let in the dust like a fire and the letting too much ทุกที่ทางมันลีเดเดเอ้ยร้องเองเลยเฮีย วิมุมนี้โคตรแจ่มอ่ะ แต่มุมเนี้ยแจ่ม เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอ๋อ เราไปล่าบอสมาแล้วเราไม่ต้องไป อืม อ๋อ แต่ถ้าเราเห็นภาพมุมไกลเนี่ยมันก็ นะ เล่นมีเดียมแบบเดิมดีกว่า โอเค ผมไม่ค่อยเห็นความต่างเลย เอาจริงอะ โอ้
I've got a lot of people asking me what they can do now that they've woken up to the danger we're facing.
Like my fire
I wish there were an easy answer. Obviously, we have to be aware of the danger posed by the criminal element, but we also need to hold to account
ตึกที่สูงที่สุดก็คือตึกนี้
those whose job it is to protect us. The police.
หรือว่าตึกนี้วะ
These Sable agents who work for the mayor
ไม่ใช่ ตึก นี้เหรอ
work for us, and we must not tolerate anyone who contributes to the lawlessness sweeping Manhattan. And yes, that very much includes Spider-Man.
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ภารกิจเราอยู่ตึกตึกนี้ ตึกนี้ก็คือ อ๋อ ตรงนั้น แล้วตึกนี้เราไม่มีภารกิจอ่ะ หรือหรือเราถ่ายไปแล้ววะ เราถ่ายไปแล้ว ไม่งั้นมันก็ต้องขึ้นเรืองแสงดีใช่ไหม เออ เราน่าจะถ่ายไปแล้ว จริง ถ่ายไปสาม โอเค งั้นก็ถ่ายไปแล้วจริงๆแหละ โอ้ And the let in in touch like my fire. ตรงนี้เหรอ หามุมดีๆถ่ายอะ
Love.
โอเค ได้แล้วเรียบร้อย เห็นในหนัง The Amazing ไหม ที่แบบว่ามัน ตอนต้นเรื่องมันพุ่งมา มันพุ่งมาจากฟ้า นี่ มันพุ่งมาจากฟ้าแล้วก็แบบ ฉันชอบหี โอ้โห